พบกับรายการเซญ่าพาชิมนะคะ วันนี้เซญ่าก็จะพามาชิมร้านอาหารซีฟู้ด ที่ดังมากๆนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านจิเลียบซีฟู้ดนะคะ จะอยู่ตั้งอยู่ที่ตรง หน้าโรงพยาบาลพญาไทสองใช่ปะ
หนังเป้า
สนามเป้าตรงข้ามสนามเป้านะคะ ก็
ดีชัย
ตรงอนุสาวรีย์ชัยนะคะ เป็นร้านที่อร่อยมากคือกินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ แล้วก็
แม่ก็กินมาตั้งแต่สาว
คุณแม่ก็กินมาตั้งแต่คุณใหม่สมัยคุณแม่ยังไม่ท้องดิฉันนะคะ
ๆท้องแล้วท้องแล้ว
<laughs> ดอกแล้วดอกแล้วนะคะเขาก็เปิดมานานมากแล้วก็จะเป็นร้านที่ส่วนใหญ่ก็จะ <coughs> ส่วนใหญ่ก็จะมีคนดังมากินบ่อย เยอะพวกดารงดาราคนดังคนแบบ คนที่เราจะรู้จักกันดีอะไรเงี้ยเขาจะมาเลือกกินร้านนี้เพราะว่าของเนี่ยของทะเลเขาสดจริงนะคะ แล้วก็ให้แน่นจริง ๆ แต่ราคาก็
ก็สูงจริง
ก็สูงจริงก็ก็ตามเกรดอะค่ะ ก็ตามตามคุณภาพนะคะ ของดีคุณภาพก็ต้อง ราคาสูงคุณภาพก็ดีตามไปด้วยนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าแพงเกินเกินความจำเป็นหรือว่าเกินคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ วันนี้ก็สั่งมาเยอะมาก
ๆเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่ามีอะไรบ้าง
กุ้งเผาตัวโตๆนะคะ อบเกลือเผาเกลืออร่อยเนื้อแน่นมาก อันนี้เป็นเนื้อปูก้อน แล้วก็ตามด้วยไข่แมงดายำแน่นๆนะคะ รสชาติแซ่บเวอร์ อันนี้เป็นเมนูแบบว่าขึ้นชื่อของเขาเลยนะคะ หอยเชลล์อบเนยนั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มสามสีนะคะ สามรสชาติ แตกต่างกันไป มีเปรี้ยว มีเผ็ด อะไรอย่างงี้ แล้วแต่คนเลือกชอบเลยจ้า
นี่นะคะ กุ้งนะคะ
ตัวเป้ง
อืมอืมอร่อยมาก สดเวอร์ อร่อยเวอร์ นี่นะคะ ปูค่ะ
ๆเนื้อปู
เนื้อปูนะคะ อือหือ อร่อยมาก
แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย